สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า Nissan สามเจ็ดศูนย์นะครับ Fairlady อ่าวันนี้ผมจะพามาดูอะไร ก็ยางนะครับ ซึ่งจะรีวิวเป็นของ KUMHO เหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบๆรถกันก่อน อ่ะเรามาเริ่มจากเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เป็น วี หก นะครับ สามพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่องสองลิ้น เพื่อนจะสงสัยว่าถ่ายยางแล้วทำไมถึงมาถ่ายรถนะครับ โอเค ก็จะถ่ายรถให้ดูก่อน แล้วก็ part รอบคันนะครับ ก็มีล้อของ Hyperforce นะครับ เป็นล้อสองชิ้น แล้วก็เบรก Endless หก pot นะครับ ทั้งคู่หน้าคู่หลัง ยางก็นี่เลย ยางก็เป็นของ KUMHO นะครับ พี เอส เจ็ดหนึ่ง ล้อหน้าจะเป็น ล้อหน้าจะเป็น สองสี่ห้าสามห้า นะครับ อ่าส่วนล้อหลังเขาจะเป็น สองเก้าห้าสามสิบ นะครับ แซด อาร์ ยี่สิบ หลังคาก็เป็นคาร์บอนครับ จัดเต็ม <coughs> หางท้ายก็คาร์บอนนะครับ ท่อก็จะเป็นของ Fairlady Z นะครับ ตรงรุ่นเลย มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ฝาหน้าคาร์บอนแท้ แท้เลยนะครับ เพราะว่ามันมีแท็กอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน พามาดูยาง ใช้ของ KUMHO นะครับ เป็นของ พี เอส เจ็ดหนึ่ง ก็เป็นยางของรถสปอร์ตนะครับ ของเรา KUMHO ก็จะเริ่มต้นจาก เคส เคส สองเจ็ด ก็เป็นยางนุ่มเงียบนะครับ สไตล์รถใช้งาน หลังจากนั้นก็จะเป็น พี เอส สามหนึ่ง สไตล์สปอร์ต เป็นรถทั่วไปนะครับ ส่วนถ้าเพิ่มงบขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น พี เอส เจ็ดหนึ่ง สำหรับรถซูเปอร์คาร์หรือรถสปอร์ตเลยนะครับ ก็มีคุณภาพ จริงๆแล้วเป็นยางที่ดี เพราะขนาดคันนี้ยังเลือกใช้นะครับ เต็มๆ สวยมาก โอเคครับ วันนี้ก็พามาดูยาง KUMHO นะครับ เพราะว่ารถระดับนี้ยังใช้นะครับ แสดงว่าคุณภาพโอเคดีเยี่ยมนะครับ มีคุณภาพก็ขอสนับสนุนกันไว้ด้วยนะครับ ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับ ท้ายเดี๋ยวไปฟังเสียงรถคันนี้สักหน่อย สวัสดีครับ ไอ้ที่มึงบอก
เครื่องมันโคตรนิ่งเลย
นิ่งเลย